หืม กูบอกแล้วมึงอยากเห็นกูบอกแล้วอืมอืมกูบอกแล้ว ซูชิเอาแม่ต้องกราบสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้เรามาถึงหมายนะครับผม มีน้าหนึ่งนะครับผมแล้วก็น้าอ๋องน้าต่อนะครับน้าใหญ่ตอนนี้ขี้อยู่นะครับผม ส่วนผมนะครับวันนี้น่าจะหมานกว่าเพื่อนครับเพราะว่าลืมเอาเบ็ดมานะครับผม มาถึงหมายว่าลืมเอาเบ็ดมานะครับนึกว่าน้าใหญ่เอาขึ้นรถให้นะครับผม ก็เลยได้เอาเบ็ดเพื่อนตีนะครับวันนี้
ใหญ่เอาขึ้นรถให้
เออ
โยนความผิดให้มันใหญ่ดีกว่า
น้าใหญ่ก็ เอาแต่ของเจ้าของนะ มาครับเดี๋ยวเดินทางนะครับวันนี้ เรามาเช่าเรือไต่อามนะครับผม เดี๋ยว เจอกันครับ
เขาไปเอาเลยเด้อเฮ้ย กินเหยื่ออะไรนี่
หืม กูบอกแล้วมึงอยากเห็นกูบอกแล้วอืมอืมกูบอกแล้ว เก็บสวงเก็บสวงเร็ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ กล่องบ่เห็นเลย บอกแล้วมันเข่าแหน่ว่ะ
อืม
มาแล้วครับผมตัวแรกนะครับ
มันหมุน
ชะโดนะครับตัวแรกนะครับผมมาแล้วนะครับไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับ ตองเจ้าทายเห็นบอกมันมันจะเป็นรูปกล้องนี่
อืม
ตอนนี้ขอบันทึกวิดีโอเลยเจ้าทายเอาเป็นรูปนั่นนะกดตึกตึกตึกนี่เลยเด้อ
อืม
วางมือบังกล้อง เอามา
คือมั่วเลย ยามันบอก
มาแล้วนะครับผมตัวแรกจะดูตัวแรกนะครับ มา
อืม มันบ่สัตว์อันนี้บ่เลย
ตัว
จะแล้วมันคือมั่วเลย
กล่องมันหัวที่นั่นที่ดอง
จะแล้วเบิ่งดูจะเบิ่งภาพดู
มันขอเอาแสงลงบ่ นะหนึ่งโดนนะครับผม เรียบร้อย ตามแล้วต่อมาแล้วนะครับผม
โอ้ไซส์สวยเลย
<laughs>
โป๊ะ มีจัด โอ้ตัวก็ตีไก่แล้ววะ เหนียวไปเพื่อโตน้องปไกเลยเนาะ
น้องจะเอาเบ็ดผมที่สองไปตี
บ่เฮ้ยไหน
จะตีน้องเบิ้ง
<laughs> ว่าตีเลยพี่กายมันคนละแบบก็อันนี้วะ
สามโคกเบ็ดก่อน ตีหินโคกก็ได้
คนละฟิวเว้ยกับอันนี้เว้ย
ไป
พี่กายล่องแล้วพี่กายเพิ่นขึ้นนึงผา
โอ้ตายละเอียด
อืมเบิ้ง กัดหลังหันไปจัก
มันมาก
มาเว้นบิดเว้ย
จัด เฮ้ยที่นั่นเหมือนแม่นบอล ตาย หน้ามือเหมือน
ข้อว่าแตกส่วนข้างหน้านะน้อง ญี่ปุ่นนะ แม่นคอยไว้ญี่ปุ่นนะ
เนี่ยจีบอยู่ทางหันเบ็ดปล่อยตีอยู่ หึมียัง
เดี๋ยวลองคุณแยงข้างหลังเห็นไหมเนี่ย
สอง
มันขึ้นมาตัวอะไรเบ็ดนี่
หนีเป็นประโยชน์หรอ กัดหลัง
ตองยังนะแต่ส่วนปลาซิวเหรอ ปลาซิวมั้ง
อืม พี่กาย
ปลาซิว อืม หัวเบ็ดก็คือค้อนกอกกอกกอกกันอยู่
พี่กายเขานี่ได้พี่กายเนาะ
ข้างหน้าเลยนะข้างหน้า
ถึงเก่าหนึ่งใจเลย
ตีน้องนานี่หมอพักตบหมอพักตบ
ผมละ
หืม
ขอน้ำลำละ เสียงเลยเครื่องบิน
โอ้ยผมก็ขัดเพียงเลย โอ้ ตาย
ขอมือได้มั้งเพิ่นน่ะกัดนะ
กันยังเหงื่อ เหงื่อ
หืม
กินงานได้ดอกนี่
พระจนได้ประกาศเอิ้น
เขากินเขาก็ขอดำเลย ตีดำกินเขาเดียว
เรียกเขาวันนี้ตีได้แต่ห้องนานะ ข้างตีบ่ได้
อ๋อไม่เคยเขาอยู่เรื่องอ๋อเขาจะไปงัดจริง เป็นหุงในมืออยู่เลย
มีเส้นอีกแล้ว มีเส้นอีก
โอ้ยเย็นๆแท้โอ้ย พับพับพับหูจนแปรเบิด <laughs> เปิดบ้างเด้อเปิดบ้างไงเปิดบ้างเนี่ยน้ำมันน่ะ ดับดับดับ เฮ็ดต้องเฮ็ด ถือคอย นั่นละย่อยสิไปบัวพอดี อื แง่นี่ตักวะ อู้แองในแองในข้อข้อ แองข้อ หืม เสียงกัดอยู่ยังไง เขาตีด้วยคน อืม ตะกัดเลยสอง
คันว่ากัดต่ำมาหนึ่งมีสีมีสันขึ้นมาเลยนะตอนนี้เสามีหมอง
ได้ใช่ไง
ตบ ขึ้นมาหนึ่งหัว
เสด็จขึ้นมาอีก
อืมมีสี สันซื่นเลยจังหน่อย แต่ตอนนี้เงาหงอยอยู่
หืม
คันว่ากับ โอ้ย ขึ้นมาหนึ่งเนี่ยหัว
ตาตีขลาด โอ้ย
โอ้แดดเลย
ก็เดี๋ยวใช้ไงก็ได้ ไม่เฮ้ยเลือก ดึงอะไรที่เบ็ดนะ เราพอไปจังไหนจาก ดึงตรงตรงดึงตรงตรง เออ นั่นละ แองไปตะกัดแท้เลย ตีขาหมดเลยโอ้ย
นี่เขาแล้วมัน
ครับ
มันต่อมาน้องปองแก้ว ความมันขึม
ที่ต้องหันมาขายอยู่แล้ว เดี๋ยวคืนนะ
มา
ตีบ่หอดไว้ทางล่างไงเว้ย
แลประโดด จิ้มกับเจียวไปจ้ะ
บวย
ยังไงเคาะ
ห้อยหน่อย
ฮะ
แลแนวโดดจิ้มกับเจียวแล้วกันไปจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เลยตากแห้งเรื่อยๆไว้
ไม่ที่บอก
ซาชิมิ
เห็นเลยไหม
เอานี่หน่อยได้ไหม
ไทยหยัง
อืม
โอ้ตีไง
อ๋ออ๋อต้องให้มันแน่
เขาให้
เจ้าสื่อมีแห้งเลย
เจียวมีน้ำตาลอยู่พอดี
เอาแล้วก็พวกไปแล้ว
โอ้เจียวเลย
ยัด
ไม่ใช่เลยเนี่ยมัน
ไม่ต้องโง่ไล่พี่น้อง ยัด
เรา
เออ
เนาะ ป้าไม่ใช่เลย
รู้ไหมต้องหูเกือบ
ป้าไม่ใช่เลย
ตากเขา เราเนี่ยตักไปทางหลัง คนนั่งกินเขาไปกินมันยับไปกินอะไรนี่ เออ เห็นวะ
เฮียแล้ว
ว่ายังปิวเขาว่ามี นี่ นะต้อง ยิงแห้งได้เลยเด้อโทรศัพท์เสียต่อยในกระเป๋ากลุยลงน้ำ
เอาความมันคือ
เขียวเขียวหมวกไปน้อยเดียว
นี่ยัง
ฮะ
นี่ยัง
ตีเบ็ดไหมแก เขียว หมวก เดียว หลอด
ไงที่เขามีติ๊บนี่
สามสิบข้างหลังติ๊บหนึ่ง
เขา
มา
ซื้อต่อแข็งในติ๊บ
เอาก่อนเลยเด้อ
ไปตามล่ำ
ห้อยเขาคือห่อนอยู่
หัวตากแดด
บูดเลยเขาซื้อต่อบูดต้องเอามานะติ๊บน่ะ
มันติ๊บไหนมาไหนต่อ
ต่อติ๊บเขานะ เขาซื้อต่อคือเป็นกินนี่นี่วะ
มัน
เขาเย็นเลยนี่เขาอันนั้นเลยนี่
ใส่ถุง อืม มัน
เขาเย็น
เขาใส่ถุงเป็นอะไร
เอาถุงห่อก้น
เขาขอนี่
มา นี่
โอ้บริเปิดเลยว่าติ๊บนี่ เยี่ยม
เอามาเกลี่ยกินดิบได้ถือแล้ว
ครับ โอเค จำจุแล้ว
อืม เมียงทองอะไรมาไปต่อ
เย็นอยู่บ้าง เลย
จำเจียว
งอเขาได้อยู่นี่สองคนมา มา น้ำลังบ่
อืม อ่า มีแห้งท้อง
คือเห็นเหนืองัวเลยป่ะ เนาะ
<laughs> อ้าวอย่างงู้อ่ะ
นอกกระเป๋าไปเนี่ย
แต่แม่ถือดีมาอย่างต้องดึกอยู่นะตอนนั้น
หัว ผมบอกว่า สามโมงอ่ะ
ไปต่อเลย เออมึงเขาก่อน
อืม
อืม ครับ แค่
งามบ่
<laughs> ครับไง สรุปผลงานปลารวมวันนี้นะครับผม ปลารวมของเรานะครับ อันนี้นะครับผม โอ้โห เยอะพอสมควรต่อมาถอมา ถอมา
ของเนี้ย
ถอกปลาออกมา
ก็จะกระสอบนะ
เออบอสจิตทะที่อันนั้นวะ
นี่เขาใบเป็นลมดังมือ
เออนี่ก๊อกงานอยู่นี่
โอ้หนักอยู่เลยวะ
เออเร็วๆท่านผู้ชมถามเบิ่งหนึ่ง เยี่ยม
ใครแหละตัวนี้วะ
ของกูสีมันขาวๆของกูนะ จะต่อสีดำ
ตัวนี้เขาหน่อยตัวนี้
นี่ของกูใหญ่
ตัวนี้เขาตัวนี้
ใหญ่กูเพื่อนครับผม เอาตัวน้ำมันเลี้ยงหนามูไงที่เขา นี่ครับผมสรุปผลงานปลารวมของเราวันนี้นะครับ
ล้างมือเลย